ข้างนี้นะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะ
ย้ายสร้างออกไปข้างนอกได้เพราะว่าเป็นเรื่องเป็นข้อมาละ
จะเป็นฐานจุดต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ฟ้าหลังฝน
โอ้ได้หน่อยบ้านนี้ว่ายากเว้ยไปขายนี้กับพวกนี้
นี่ค่ะ
เพื่อมากวนตะเกียบคนในอยู่นี่
กำลังตกแต่ง บั้งไฟอยู่นะคะ
ต้องนอนดาพญายคนจะไปเห็นของไฟอยู่
นี่ค่ะ
ยังมังอยู่ครับเดี๋ยวจุดข้างนอกคนละสิเห็นก่อนมันส่งพอมันได้ลง จุดอยู่ข้างนอกเห็นนะ พี่น้องก็ออกไปบนน้ำ จุดข้างนอกเด้อทั้ง ยางยาไอ้สร้างทั้งผู้สร้างนั่นละไป เบิ่งแล้ว
ฟ้าหลังฝนนะคะ เป็นของนำเข้าของอาจารย์จิรวัฒน์นะคะ
ทางจอยออกไปบนน้ำเขาได้ทางจอยเลย
นี่ค่ะ เป็นบั้งไฟของพระอาจารย์จิรวัฒน์นะคะ บั้งไฟฟ้าหลังฝนนะคะ รอลุ้นนะคะว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่ ฟ้าหลังฝนนะคะ เดี๋ยวจะไปสอบถามพระอาจารย์จิรวัฒน์ดูว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่ นี่ค่ะ ไปถามเพื่อนก็ได้ว่าเวลาได้เท่าไหร่
ยังบ่ติดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะคะ เป็นนำเข้าของพระอาจารย์จิรวัฒน์นะคะ นี่ค่ะ รอลุ้นนะคะ ว่าจะทำเวลาได้ประมาณกี่ร้อยค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ คนก็เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศคนเยอะ ฟ้าหลังฝน นำเข้าพระอาจารย์จิรวัฒน์
ออกมาแล้วนะครับเลย
เบาดีเบาดี
ที่ใช้เบาดี
โยกเบาๆลงเบาๆ300ไปไป
นี่ค่ะกำลังจะเอาต้อใส่ฐานนะคะ
เอาอะไร
กำลังจะเอาต้อใส่ฐานค่ะ
เห็นแล้ว
โยกเบาๆลงเบาๆอยู่ในฝ่าดำพื้นไงหุ่นเด้อหุ่น
จะเอาต้อใส่ฐาน ต้อ
เตะไม่ออก ทางนั้นไม่ออกเด้อ
ต้อต้อ ต้อ
ได้ลงบ่
มาอยู่ทางบึงพนอแล้วนั่นจะเบียดด้านซ้ายแล้วนั่น
ได้ลงบ่ได้ลงบ่
ต้อไม่ได้ยินนะคะ
ลงลงลง
จะทำเวลาได้เท่าไหร่คะคิดว่า
ไป
จะทำเวลาได้ประมาณเท่าไหร่คะคิดว่า
330 ผ่านไป
บั้งไฟบั้งนี้ค่ะ
ไฟสดไฟสดครับไฟสด ผมบอกกล้าการันตี
ค่ะ โอ
ไฟสดไฟสด
เคค่ะ
ไฟสีมือ
โอเคค่ะ
ข้างนอกเขาได้ลงเด้อ
โอเคค่ะรอลุ้นนะคะว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ค่ะ ไม่การันตีว่าจะได้เท่าไหร่เพราะว่า ทำไม่นาน
350ผ่านไป
บั้งไฟทำไม่นานนะคะแค่4 วันเอง
เป็นหกสีที่สะอาดนะครับ
เลยไม่รับประกันเท่าไหร่ค่ะว่าจะขึ้นเท่าไหร่
โอ้สีไปไป
ค่ะ กำลังจะเอาต้อใส่บั้งไฟนะคะ นี่ค่ะ
อยู่บนบรรยายครับ
นะครับเวลายกกลางอากาศ
แต่บั้งไฟบั้งโน้นบรรยากาศก็กำลังจะเอาขึ้นฐานกันนะคะ
380ผ่านไป
บั้งไฟบั้งนี้ไม่รู้ว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะคะแต่บั้งไฟ ทำไม่นานนะคะแค่4 วันมันเป็นบั้งไฟสดนะคะ ก็เลยไม่รับประกันว่าจะขึ้นสูงหรือจะขึ้นกี่ร้อยไม่รับประกันนะคะ รอลุ้นอย่างเดียวค่ะ
รับประกันที่สายสาร
ใช่ไม่รับประกันว่าจะได้เท่าไหร่
ฐานหนึ่งเป็น สอสุวรรณคำ ต่อจากสอสุวรรณคำเป็นมหาเทพ
เพราะว่าเป็นบั้งไฟสด เจ้าของค่ายบอกว่าเป็นบั้งไฟสดทำได้แค่4 วัน แต่ไม่รับประกันว่า จะได้เท่าไหร่ไม่รู้ไม่รับประกัน บั้งนี้
หลังจากฟ้าหลังฝนแล้วนะครับฐานสองเป็นดวนอุบล
เราก็ถอยห่างไกลๆนะคะอย่าเข้าใกล้
หลังจากดวนอุบลแล้วเป็นโล่เงิน
เพราะว่าอันตราย
ตามนั้นนะครับท่าน
นี่ค่ะฟ้าหลังฝนนะคะ
ขอบคุณพระอาจารย์ ศิลวัฒน์สาหินกอง
ก็ กำลังจะใส่ต้อนะคะ
จุดถวายปูตา
เพราะว่าบั้งไฟสดนำมาถวายปู่ตาค่ะเลย
บ้านหนองผักแวนนะครับ คุณพ่อกมล
ไม่รับประกันว่าจะทำเวลาได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ
คุณพ่อกลม มาโยธา นอสอธนพรมาโยธา
ใช่บั้งไฟสดนะคะ ก็เลยไม่รับประกันค่ะชมบรรยากาศนะคะ
คุณแม่สมบูรณ์พ่อทองสาสว่างวง ให้การสนับสนุนบั้งไฟแสนบั้งนี้ มอบความไว้วางใจทีมงานฟ้าหลังฝน
รอลุ้นนะคะ
ผลงานสิเป็นจังไหนต้องติดตามนะครับ
ฟ้าหลังฝนนะคะมันเป็นบั้งไฟสดค่ะทำได้แค่4 วัน แต่เลยไม่รับประกันว่าจะทำเวลาได้เยอะนะคะ เจ้าของค่ายพูดอย่างนั้นนะคะ กำลังลงจากฐานนะคะ กำลังลงจากฐานค่ะ ระวังด้วยนะคะเป็นบั้งไฟสดค่ะรอลุ้นอย่างเดียวค่ะ ลงจากฐานแล้ว ทีมงานลงจากฐานแล้วนะคะ
รถเช็ค 35
นี่ค่ะ
75 35 75เชิญ
เป็นบั้งไฟฟ้าหลังฝนนะคะ กำลังไหว้เจ้าที่เจ้าฐานแม่ธรณีนะคะ
ขอบคุณพระอาจารย์ จิรวัฒน์ สาหินกอง
รอลุ้นนะคะหลังฝนนะคะเป็นบั้งไฟสดไม่รู้ว่า จะทำเวลาเท่าไหร่เจ้าของค่ายไม่รับประกันว่าจะได้เยอะนะคะ เพราะว่าทำได้แค่4 วันเองค่ะ เลยไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือไม่เยอะรอลุ้นอย่างเดียวนะคะ เป็นบั้งไฟสดนะคะเป็นของนำเข้าเป็นอาจารย์กิรวัตรนะคะ รอลุ้นอย่างเดียวนะคะไม่รู้ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ทำได้แค่4 วันนะคะเป็นไฟสดค่ะ
ทุกจุดทุกมองทุกความปลอดภัย ขอบคุณพระอาจารย์ จิรวัฒน์สาหินกอง พุทธวงศ์นายโยธา นสธนพรนโยธา แม่สมบูรณ์พอท้องสาตะวันวงนะครับ ในการสนับสนุนบั้งไฟแสนบางทีขอให้เป็นสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆ ไปในงาน ฟ้า หลังฝน โชคดี3 2 1